สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูควันหลงเจลีกสัปดาห์ที่ 26 คู่ระหว่างคอนซาโดเล่ซัปโปโร เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัมบะโอซาก้า โดยเกมนี้ญี่ปุ่นถึงกับทึ่งสื่อต่างประเทศได้ตัดเกรดสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทย หลังพาทีมซัปโปโรถล่มกัมบะโอซาก้ายับเยิน โดยเกมนี้สุภโชคสารชาติสร้างผลงานสุดทึ่ง เหมาคนเดียว 2 ประตู พาซัปโปโรถล่มคู่แข่งยับเยิน 4 ประตูต่อ 0 ช่วยให้ต้นสังกัดคว้าชัยชนะในรอบ 10 เกม ล่าสุดสื่อต่างประเทศได้ตัดเกรดสุภโชค ได้คะแนนสูงที่สุดในทีม ซึ่งเป็นคะแนนสูงที่สุดเท่าที่นักเตะไทยเคยทำได้บนเวทีเจลีกญี่ปุ่น โดยทางสุภโชคได้คะแนนสูงถึง 9.2 คะแนน รองลงมาเป็นโอกาชิวะได้คะแนนอยู่ที่ 8.5 คะแนน และลูคัส เฟอร์นันเดสได้คะแนนอยู่ที่ 8.4 คะแนน ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในทีมเป็นอาราโนะได้คะแนนอยู่ที่ 6.6 คะแนน ทำให้เกมนี้สุภโชคได้รับรางวัล MVP ไปครอง และเป็นการคว้ารางวัล MVP 2 นัดติดต่อกัน หลังเกมที่แล้วทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ เปิดสถิติของสุภโชคตลอดทั้งเกม หลังกดไป 2 ประตู พาซัปโปโรถล่มกัมบะโอซาก้าไป 4 ประตูต่อ 0 สุภโชคลงสนามไป 84 นาที ยิงไป 2 ประตู โอกาสยิง 2 ครั้ง และเข้ากรอบ 2 ครั้ง อัตราการยิงแม่นยำ 100% ผ่านบอลทั้งหมด 21 ครั้ง และผ่านบอลสำเร็จ 20 ครั้ง อัตราการผ่านบอลแม่นยำ 95% ส่งบอลยาวสำเร็จ 1 ครั้ง อัตราการส่งบอลแม่นยำ 100% ดวลตัวต่อตัว 2 ครั้ง และดวลชนะ 2 ครั้ง แท็กเกิล 3 ครั้ง แท็กเกิลสำเร็จ 2 ครั้ง อัตราการแท็กเกิลคิดเป็น 67% บล็อกลูกยิง 2 ครั้ง แย่งบอลจากคู่แข่ง 3 ครั้ง วิ่งระยะทาง 8.6 กิโล วิ่งระยะทางมากเป็นอันดับที่ 2 ของทีม โดยทางสื่อญี่ปุ่นได้เปรียบเทียบการเลี้ยงบอลกินตัวระหว่างสุภโชคสารชาติกับชนาธิปสรงกระสินธ์ โดยทางชนาธิปสรงกระสินธ์จะเลี้ยงบอลจี้คู่ต่อสู้แบบก้มหน้า ขณะที่สุภโชคสารชาติจะเลี้ยงบอลจี้คู่แข่งแบบมองหน้าคู่ต่อสู้ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีก